ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อาจจะมาแบบ ที่ไม่เคยมามาก่อนก็คือจะมาตอบคำถามด้วยการทำเป็นคลิปไปเลยนะครับ เพราะหลังๆเนี่ยผมว่าคำถามเยอะละผมตอบทีละท่านเริ่มไม่ทันแล้วนะครับ ทั้งในไลน์ในอะไรด้วยเดี๋ยวมาดูที่เพื่อนท่านนี้กันเลยนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นปัญหาของพลวัตเพาะพูนนะครับ คือเข้า HEN แล้วเห็นไหมครับ พอเข้า HEN แล้วตัวหนังสือสีแดง Failed Rebooting แบบนี้แก้แบบไหนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็วิธีแก้ด้วย เดี๋ยวทำตามไปเลยนะครับ ไม่ยากครับอันนี้
นี่ครับของพลวัตหน้าจอที่เวลารัน HEN เจอ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกให้ไปที่คอลัมน์ setting นะฮะ setting ที่เป็นรูปกระเป๋าอันนี้แหละครับ จากนั้นเราจะหาหัวข้อ date and time setting นะฮะ โอ้เลื่อนดูนิดนึง โอเคครับ เข้าที่ game setting นะครับ อันนี้ก่อน เราก็เลือก เดี๋ยวผมหา date and time setting โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆดูผ่านมือถือนะครับ เข้าไปที่ date and time setting โอเค จากนั้นเราก็เลือกหัวข้อแรกเลยครับ date and time นะฮะ ปัญหามันเกิดจากเวลามันคลาดเคลื่อนกันเยอะครับนะครับ มันเลยไม่สามารถ เช็คกับเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เลือกมาที่ข้อล่างนะครับ set via internet นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูครับ ขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องต่อเน็ตไว้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ไม่อันตรายกับเครื่องนะครับ สามารถ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ฮะอ่ะอันนี้ผมปิดเน็ตไว้โทษทีนะครับ เดี๋ยวขอ back กลับไปเปิดก่อน เพื่อนๆที่ไม่ได้เปิดไว้ก็ไปดูพร้อมกันเลยครับ ก็ถอยกลับออกมาครับ แล้วก็ไปหัวข้อ Network Setting นะครับ จากนั้นก็ไปหัวข้อแรกเลยครับ อ่าขอโทษครับ หัวข้อที่ สอง Internet Connection แล้วก็เลือก Enable ก็คือเปิดทำงานให้อินเทอร์เน็ตมันใช้งานได้นะครับ จากนั้นเรากลับไปที่หัวข้อ อ่า Date and Time อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ Date and Time Setting อันนี้ครับ จากนั้นก็เข้าไป Set via Internet นะครับ ข้อล่าง เราจะได้เวลาที่ถูกต้องนะครับ โอเค นี่เป็นเวลาที่ถูกต้องแล้วนะครับตีสามสิบเอ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบ อ่า พอเราตั้งเวลากับเทียบเวลากับอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วเราก็ ไป disable internet ฮะ อ่า disable network ไปเลยนะครับ เราไม่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตละ โอเคครับ ทำแค่นี้แหละครับ แล้วก็ Internet Connection นะครับ ก็ไป disable ปิดเน็ตซะ จากนั้นก็ ไปรัน HEN นะครับ อันนี้ผมต้องรบกวนพลวัตช่วยอัปเดตให้ด้วยนะครับ ว่าทำแล้วมันหายไหมแต่ผมมั่นใจว่าหายนะฮะ พอที่เจอมาเนี่ย ส่วนใหญ่เครื่อง PS3 ที่เราใช้ใช้กันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ อายุมันค่อนข้างจะมากละนะครับ ห้า หก เจ็ด ปีถึง สิบ ปี up แล้วแต่รุ่นนะฮะถ่าน BIOS มันจะหมดถ่าน BIOS มันเป็นตัวที่ทำให้แม้เวลาเราปิดเครื่องเนี่ย มันจะรักษาเวลาในเครื่องอะไรให้ตรงนะครับ แต่พอผ่านไปนานๆแบตตัวนี้มันก็จะหมดครับ นะครับผมเครื่องผมก็หมดนะ ผมก็ตั้งเช็คกับอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับเพราะขี้เกียจรื้อเครื่องมาเปลี่ยนถ่าน BIOS นะครับ เพราะสมัยก่อนนะครับที่ HEN ใช้งานได้แรกๆเนี่ยเราต้องต่อเน็ตเพื่อ enable HEN ทุกครั้งนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆโชคดีตรงที่มันง่ายละ มันทำแบบออฟไลน์ได้มัน อ่ามันก็จะมี คล้ายๆเซิร์ฟเวอร์จำลองอยู่ในเครื่องมันนะครับนี่ผมพูดให้เข้าใจง่ายนะครับ แต่เนื่องจากถ้าเกิดแบต BIOS มันหมดนะครับ เวลาจะย้อนกลับไปโอ้โหปี สองพัน หรืออะไรเลยครับ ซึ่งมันจะไม่ตรง มันทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ลองดูครับ ฝากพลวัตด้วยครับผม